สูตรสำหรับการคำนวณหาจำนวนวันทำการทั้งแบบรายเดือนและก็แบบรายปี คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สำหรับชนิดข้อมูลวันเริ่มต้นวันสุดท้าย ใช้ชนิดข้อมูลนะเป็นเดท เรามาดูรูปแบบนะของข้อมูลชนิดวันที่ ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นวันเดือนปีแบบย่อภาษาไทยนะครับ และก็ปฏิทินแบบพุทธศักราชนะครับทั้งหมดเลย และก็จำนวนวันชนิดข้อมูลก็จะเป็น number นะครับจำนวนวันทำการชนิดข้อมูลก็จะเป็น general นะหรือว่าทั่วไปนะครับ ซึ่งในการพิมพ์นะวันที่เข้าไปเนี่ยนะครับให้เราไปพิมพ์ที่แถบสูตร1 มกราคม 65 นะครับ เราก็พิมพ์เป็น 1/1/2565 นะครับ ผมจะคำนวณนับจำนวนวันของเดือนกุมภาพันธ์ เราก็จะประยุกต์ใช้นะฟังก์ชัน date diff นะครับ date dif วงเล็บเปิดให้เราเลือกนะวันเริ่มต้นนะครับที่ต้องการคำนวณนะครับคอมมาวันที่สิ้นสุด และก็คอมมาให้เราใส่เครื่องหมายฟันหนูนะครับ และก็ประเภทหรือว่าระยะเวลาตรงนี้เราใส่เป็น d นะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะนับจำนวนวัน วงเล็บปิด การใช้งานฟังก์ชัน date diff เราสามารถที่จะปรับนะครับโดยบวก 1 เข้าไป เพื่อที่จะทำให้นะครับการใช้งานฟังก์ชันนี้คำนวณได้ถูกต้อง เมื่อเราพิมพ์สูตรเสร็จแล้วนะครับก็ enter เพราะฉะนั้นนะครับจำนวนวันนะครับของเดือนกุมภา65เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 28 วันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาคำนวณจำนวนวันทำการนะครับโดยใช้ฟังก์ชัน network day ซึ่งฟังก์ชันนี้คำนวณให้เราโดยไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และก็วันหยุดพิเศษ ให้เราใส่เครื่องหมายเท่ากับพิมพ์ฟังก์ชันนะครับ network day นะครับตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับภายในวงเล็บนะ start date ก็ให้เลือกวันเริ่มต้นครับกุมภาพันธ์ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ คอมมา end date นะครับนั่นก็คือวันสุดท้ายของเดือน 28 กุมภานะครับคั่นด้วยคอมมา holiday ตรงนี้นะครับนั่นก็คือวันหยุดยกตัวอย่างเช่น วันแม่ ซึ่งวันหยุดนี้นะครับก็นับเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังจากนั้นนะให้เราคลิกไปที่วันหยุดเป็นข้อมูลชนิดวันที่ให้เราคลิกเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ enter คราวนี้นะครับก็จะทำให้ได้ว่าวันทำการนะครับของเดือนกุมภาพันธ์มีทั้งหมด 19 วันที่เหลือนะครับเราก็ทำการ copy สูตรนะครับ จำนวนวันนะครับของแต่ละเดือนเนี่ยก็จะตรงนะครับตามปฏิทินนะครับโดยอัตโนมัตินะครับ วันทำการทั้งหมดของเรานะครับ ผมจะลองซ้ำดูนะครับว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับพอคลิกล่างทั้งหมด ก็จะมีทั้งหมด 240 วัน คราวนี้นะครับผมจะลองมาคำนวณทั้งปีเลยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะคำนวณรายเดือนนะครับ ทั้ง 12 เดือน คราวนี้เราลองมาประยุกต์ใช้นะว่าการคำนวณทั้งปีเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เรามาหาจำนวนวันนะครับของปี 65 นะว่ามีกี่วัน เราจะใช้ฟังก์ชัน date diff นะครับเหมือนเดิม คลิกวันเริ่มต้นนะครับคอมมาวันสิ้นสุดนะครับคอมมาแล้วก็ฟันหนูนะครับ ตัว D เข้าไป วงเล็บปิดนะครับ เราก็ต้องบวก 1 นะครับ เราก็จะได้ว่าจำนวนวันนะครับทั้งปีนะครับก็จะมีทั้งหมด 365 วันนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาคำนวณจำนวนวันทำการ Network Day Start Date นะครับ วันเริ่มต้น คั่นด้วยคอมมาวันสุดท้ายวันสิ้นสุดนะครับ Holiday คราวนี้วันหยุดของเรามีจำนวนเยอะมากนะครับ เราสามารถที่จะเลือกวันหยุดทั้งหมดได้เลยนะครับ วิธีการก็คือว่าให้ค้างไว้อย่างนี้นะ cursor ค้างไว้นะหลังจากนั้นเราก็คลิกลากทั้งหมดเลยนะให้ครอบคลุมวันหยุดนะครับทั้งปีของเรานะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ enter ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะเท่ากันเลยนะครับ การคำนวณแบบรายปีและก็รายเดือนก็จะเท่ากัน ซึ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราไม่ต้องใส่เข้าไปนะครับ เราเพียงแค่ระบุเพียงแค่วันหยุดพิเศษ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ซึ่งผมก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ